นี้เราจะไม่เล่นออปปี้กันนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะไป
เดี๋ยวผมก็ รถพังไหมเนี่ยรถไม่พังรถไม่พัง
นี่นะคะ เฮ้ย มาถึงก็ล่วงเลยนะคะ
ไฟหน้า ไฟหน้าแตกครับ
ขอโทษที่เสียงดังนะคะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะคะ
ใครเอาอะไรเลี้ยง
อุ้ยตายแล้วทุกคน เราหานี้ไม่เจอ มากัน นี่นะคะมันข้างบนนะคะ ถ้าเกิดเราไปถึงสุดแล้วนะคะ เราจะได้รับของรางวัลนะคะ ถึงเส้นทางแล้วด้วยนะคะ
ครับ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 เอาอะไร
ผมจะลองรีรถ
นี่นะคะ
ครับเอาอะไรครับ
คน
มันมีกี่ด่านก็ไม่รู้นะคะ มันไม่มีตัวเลขให้ค่ะ
เอาเงินทำไมตอนนี้ฮะ
เดี๋ยวผมลองเปิด
โอ้ย เครื่องเป็นไรคะ
เอ่ออะไรรถ
ฮะ
อุ้ย
ดูนะ
โอเค ได้แล้วค่ะ เราไปกันต่อนะคะ เราเซฟหรือยังเนี่ย เอาทำไมเครื่องเป็นแบบนี้นะคะ
ดายิ้มจะมาชงนมให้น้อง
ไปไปไปค่ะ
ชงนม
เมื่อกี้มองไม่เห็นเราเลยค่ะเนี่ย เอ้ยใคร
ชงนมเป็นชงนมประจำอ่ะ
คนย้อน แกเป็นใครเนี่ย ใช้ได้ไหม ไม่มีปุ่มอะไรด้วยนะคะ
เออ ชงนมให้น้อง
อันนี้คือลูกอมหรือว่าหมังฝรั่งค่ะ
สวัสดีครับ
มีหลายสีมากเลยค่ะ
เอฟ บี ยู ไม่ใช่
นี่นะคะ นี่ก็คือสีชมพูไปรัวๆเลย
ไม่ใช่
ไปรัวๆระวังตัวระวัง ระวัง โห นี่นะคะ อย่าลืมอุ้ยลืมบอกสีลืมบอกสี
ใหญ่ล้นใหญ่ล้น
สีฟ้า สีแดง สีเขียวแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีเหลือง
ไม่ใช่ครับไม่เอาไม่เอา
แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีแดง แล้วก็สีฟ้า แล้วก็จบแล้วนะคะ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่ได้ถึงเส้นชัยนะคะแล้วก็ตัวต่อนะคะ
อะไรครับอะไรครับ
แล้วก็เลไม่ใช่
เขาไม่มีอ่ะเขาไม่ซื้อ
อันนั้นไม่ใช่ตัวต่อ เฮ้ย ตัวต่อหรือว่าเลโก้เออ
โอ้ยอย่ามาหนูจี้หนูยอมแล้ว
เหมือนกันนั่นแหละค่ะ ไปค่ะ ไปต่อนะคะ
เนี่ย
สีแดงค่ะ
น้องชายครับอ่ะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นหญ้านะคะ
มา
หญ้าสีเขียว
มามา
โอเคค่ะ ถึงแล้วนะคะ
เลยเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในด่านออปเป้ A E I O U นะคะ เราต้องเข้า
เฮ้ยนี่ขาวแอป
ป่าผู้นำ A E I O U ให้ได้นะคะ
ไอ้ยาสวยแล้วขนาดนั้นไม่เดี๋ยวผู้ชายไป
มันชื่อว่า Squid Game นะคะ
ใครสนใจ
แต่เดี๋ยวเราเข้าป่าไอตัวนั้นได้เลยค่ะ ผู้นำนะคะ ใส่เสื้อสีแดงนะคะ
ไอ้ยาโดน ไอ้ยาเป็นคนดัง
แล้วก็หน้ามันสีดำนะคะ โอเคไปค่ะ โอเค
โอ้ยพี่ขอ
เราจะได้หาทางออกเจอนะคะ
ได้อ่ะ
นี่สีแดงนะคะ
เนี่ย สิบเอ็ด
อันนี้ก็สีเขียวนะคะ
สิบเอ็ด
จริงๆเป็นสีเหลือง
ฮะ
สีน้ำเงิน
เหมือนกันเลยเหรอเหมือนกันเลย
สีม่วงสีชมพู ออกตายอุตส่าห์มาไกลแล้วนะคะ
ฮะ
นี่เรายังไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยวเราต้องรีบแล้วนะคะ
มา
ไม่งั้นเราจะไม่งั้นเราจะหนีจากที่นี่ไม่ได้นะ โอเค ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ
ไม่มี ไม่มีฮะ
ตอนนี้นะคะ ถึงสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ
อ่านหาใจเย็น
โอเคไปค่ะ สีชมพูแล้วนะคะ
ฮะ
ตอนนี้เป็นสีเหลืองแล้ว เอาสีเหลืองเราเอาไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเอาสีเหลืองต่อก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดียวก็ ก็ ก็ล่วงลงไปแล้วค่ะ เฮ้ย สีแดงนะคะ สีแดงนะคะ อ่า ชึบอืมอืมอุ๊ยเมื่อกี้ท่าสวยมากเลยค่ะเฮ้ยท่าสวยอ่ะท่าสวยอ่ะอันนี้เราเดินได้เลยนะคะเนี่ย แล้วมันก็โพสท่าให้นะคะ อันนี้เราสามารถเดินไม่ได้
เขาใช้อะไรรู้ไหมเขาใช้นก
ชึบ
น่ะดูนกเด็ก
ชึบ
น่ะบิน
ชึบอ่ะชึบอ่ะชึบเออ มีเพื่อนรอเราอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันเลย มีเพื่อนรอรออยู่มีสวัสดีเพื่อนไปไปไปโหเขารอเราด้วยเนี่ย เพื่อนมาเร็วเพื่อนเพื่อนเพื่อน มาเร็วเพื่อน
อ่าแต่
โหเป็นฝาแฝดกันปะเนี่ย อุ้ยฝาแฝดที่ไหนล่ะเราตายแล้วเนี่ย โอเคค่ะเดี๋ยวเรารีบไปกันนะคะไม่งั้นเราจะออกจากที่นี่ไม่ได้นะโอเค โอ้มันอากาศร้อนจริงๆเลยนะคะเนี่ยผมยาว หัวล้านแล้วด้วยก็เลยใส่วิกเอา
เอออยากให้เขาเติม
<laughs> เอาแบบนี้นี่เหรอคะเอ้ยโอ้ยเกือบแล้วค่ะเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะมองเห็นด้วยนะเอ้ยเกือบแล้วนะคะโอเคไปแล้วค่ะถึงแล้วนะคะ อันนี้คืออันนี้คือลูกอมนะคะ
ขอบคุณฮะ
โอเคค่ะอันนี้คืออันนี้อุ้ยเกือบหล่นแล้วค่ะไปค่ะไปกันต่อเราต้องผ่านจากที่นี่ให้ได้ เอ้ยเกือบแล้วนะคะเดี๋ยวโอเคค่ะเราจะอันนี้ต่อนะคะโอเคค่ะ
อุ้ย
โอเคค่ะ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 ก็ผ่านแล้วด้วยนะคะ แค่ไป เราจะเดินหรือว่าข้าม เอ้ยเกือบแล้วนะคะ น้องฮะ เอ้ยน้องฮะครับ เอาพ่อผมไหม เออ โอเคค่ะ กดกดกด นี่นะคะ
เคยโดนจักรยานชนไหม
ขอ ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่คุยนะคะเพราะว่าเพราะว่ามีน้องอยู่นะคะดูแลน้องนะคะ โอเคสลับกันไปเราต้องผ่านจากที่นี่ให้ได้ เราต้องไปซึ่งเช่นไทย
นี่มันดื้อจริงๆเลย
แล้วเช่นไทยนะคะ
อยากให้รองเท้ามันวัว
มันจะไม่มีของอะไรเลย
บ้าน
ไอหุ่นยนต์มาเรารอเราด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่รอ
โอ้ ยคนร้ายใจเกเร คนร้ายมาก
อ่าเดินเอ้ยโอ้เดินไม่ได้ทุกคนไม่เราจะผ่านด่านนี้สักทีอะ เป็นล้านล้านเท่าหรือว่าเป็น
ถ้าเกิดเราอยู่ข้างบนจะไม่เจอ
ล้านล้านเท่าหรือว่า
พอลงข้างล่างปุ๊บตูม
หรือว่าเป็นหนึ่งร้อยเท่าเลยนะคะเนี่ย พันพันเท่าด้วยนะคะ
อ้าวมันเหลือคนเดียวแล้วเหรอเนี่ยมันยังตาย
ไปกัน <laughs> ว่าหัวรุ้นไม่ใช่ไม่ใช่ไอหุ่นยนต์ตกลงไปแล้วโอ้ ไอ
ที่กันจะมา
อ่า เราจะไปแล้วนะคะ โอเคไปค่ะ ตาม ตามหุ่นยนต์ไปนะคะ
ฮะ
ตามหุ่นยนต์ตีมัด
ค้างค้างค้าง
ไปเลย ไปเลย
เดี๋ยว
ไปเลย
เดี๋ยวมาคือฟิวกันเลย
ไปเลย ไปเลย
ถูก
ไปเลย ก็ไปเลยนะคะ
เว้ย
นี่เดินตามเพื่อนไปนะคะ สีแดง
อุ้ยเอออย่าอย่าวินอยากเล่นกับข้าวหอมอ่ะ
เดี๋ยวเรานำเองเพื่อนไม่เป็นไร
วินอยากเล่นกับกับข้าวหอม
เราจะนำเองนะเพื่อน มาทางนี้ใช่ไหม อ่าสีเขียว โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็อันนี้ได้
เอออยากจะพูดถึงไอ้วินเลยเหรอ
โอเคค่ะ ไปกันต่อนะคะ
โหดเหี้ยมจริงๆ
นี่โอยอะไรเนี่ยสวยเอ้ย
เออเออ เขาก็ลืมไปนะวินน่าจะลืมแน่เลยว่าตัวเองมีแฟน
นี่นะคะ สีฟ้าสีเหลืองเลยนะคะ ฟ้าเหลือง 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 แล้วก็ผ่านแล้วค่ะ นี่ ใครเป็นคนสร้างแมปนะคะเนี่ย เอ้ย เกือบนะคะ ทุกคนมันไม่มีตัว มันไม่มีตัวนี้เลยอะ เอ้ย ปกติเราเล่นด่านอื่นมันจะมีตัวยืนยืนอยู่ข้างๆเราด้วยนะคะ แล้วมันจะมีให้อ่านนะคะ ค่ะ อันนี้ง่ายๆเลย <sighs> ทุกคนอย่าไปลืมกดไลค์ช่อง เอ็น เอสไม
แล้วบอกว่าเมื่อกี้เขาถูกโทรศัพท์
เก้าเก้า ด้วยนะคะ เก้า แล้วก็เก้า เก้า สามตัว เอ้ย ทุกคนอันนี้มันลื่นมาก อันนี้มันลื่นมากอ่ะ
เดี๋ยวลองไปสภาพคนเดี๋ยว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 
โอเค เฮ้ยลืม save ลืม save save ยังอุ้ย
ใจใจเย็นใจเย็น
โอเค save แล้วนะคะ ไปกันเถอะค่ะ
ไปไปพวกเราจะบุกไปด้วยกันพวกเราจะแพ้ไปด้วยกัน
ไปกัน
เฮ้ยเอา นี่เฮ้ยมา
ไปกันค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปค่ะ
เพื่อน
บ๊ายบาย
เพื่อน
ไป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 เอาเขาไปรอเราด้วยอะ รอเพื่อนก่อนมาเร็วเพื่อน ไอหุ่นยนต์
โอ้ลืมไปไม่ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ที่หว่ามันโหลดไม่ได้
นี่รอเพื่อนก่อนนะคะ โอเคไปค่ะ
โอ้แต่บุญอยากเล่นกับเพื่อน้
วู เดินได้เลยเห็นไหม อึ๊บเออเออ ก็ผ่านแล้วนะคะ
ถ้าเกิดมีคนคอมเมนต์มันก็น่าจะขึ้น
อึ๊บอึ๊บ
ลาวาเกิ น
อึ๊บ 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 อะชา อันนี้เป็นกระเจ้า ไม่ใช่ อันนี้เป็นกระจกนะคะ
คนน่ะเออเขาชื่อพระเจ้า
โหอันนี้เป็นกระจกเหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นสีเหลืองนะคะ แต่เราข้ามไอ้สีฟ้ามาไม่ใช่
เออพิมพ์ซี
สีน้ำเงินนะคะ
เหรอเรา
สีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ ไปกัน อันนี้เดิน
A B C D
เขียวฟ้าแดงเหลือง ไม่ใช่ เขียวฟ้า แดง
โหมันโหดมากเลย
น้ำเงินแดง
อ่ะนี่เรามาเจอทีม E
เลเซอร์ เราต้องหลบเลเซอร์ไม่งั้นเราจะตาย
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
ฮ่าฮ่า โอเคเพื่อนไปเลย อันนี้ก็เป็นเลเซอร์เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราต้องข้าม
ดูเราดูเราก่อนไหม <laughs> เราเล่นได้อีกสามครั้งนะ
เอ้ยลืม save save ไปแล้ว โอเค โอเค เฮ้ย
รู้เปล่าว่าเราเล่นได้อีกสามครั้ง
โอ้เดินได้เลย อ่าโดนพื้นได้เลยนะคะ สามารถลงพื้นได้ อืม
หยุดอันนี้คืนแกป้อน
มีอะไรนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังนะคะ จะมา จะมาเล่นลูกบอกให้ดูอีกเช่นเคยนะคะ ให้ ให้อยากให้เล่นเกมอะไรนะคะ
เอาแอคหน่อยละกัน
ช่วย ช่วย ช่วยกดไลค์ให้เลยนะคะ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
มันไม่ไปก็มันกาก
ติดตามได้เลยนะคะ ช่อง เอ็น เอส ไม เก้าเก้านะคะ
ยอ
จุด
อ้าว
ช่อง N ไม ช่อง S ไม
อ้าว
จุดเก้าเก้าแล้วก็เก้าเก้า
เพื่อนนะมาอะไร
ใช่ เก้าสามตัวนะคะ ค่ะ ช่อง S มาแล้วก็เก้าสามตัวนะคะ
ก็มีใหญ่ๆเลยใหญ่ๆ
แต่ว่าเราชื่อว่า My นะ เราก็เลยตั้งชื่อว่าชิน S ไม เก้าเก้านะคะ แล้วก็จุดมีจุดเอ้ยโดนได้เลยอ่ะโดนเลยโดนเลย <laughs> ฮ่าฮ่า อ่ะ
เขาเริ่มกากแล้วอันนี้เขายอมรับนะเขาเริ่มกากแล้ว
เอา
เพราะเขาไม่ค่อยได้เล่น
เอ้า
Free Fire
ทำไมเรามาอยู่ตรงเนี้ย โอ้ยเราจะผ่านนี่ เดี๋ยวเราจะรีบไปกันค่ะ
เธอ
ไปค่ะ เอออย่าพ่อไง ฮ่าฮ่า A E I O U เดี๋ยวฉันจะไปเล่นเกมเธอแน่
เขาถามอะไรรู้ไหม
อ่ะฉันจะได้เงิน
ว่านี่ใช่เพื่อนกันไหมเนี่ย
หนึ่งร้อยบาท ฮ่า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  แสนเป็นแสนเลยนะคะ ถ้าเล่นจะ A I O U แสนเป็นแสนเลยนะคะให้ได้ตังค์อ่ะเป็นแสนแส
เราเล่นได้ครั้งสุดท้าย
น
ว่า มาพวกเราต้องเอาจริงห้ามแอ
อันนี้คือหลอด ยาวนะคะ โหยาวไปถึงไหนเนี่ย
เฮ้ย
เกินประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
เอาจริงเฮ้ยเอาจริงเฮ้ยถูกแล้ว
ไปกัน โอเคผ่านแล้วนะคะ save อ่า save สเปครี save เพื่อนนำ
ตัวตึง
<laughs> ฮ่า
ตัวตึง
เราจะเล่นอันไหนที่ เพื่อนนำไปเลย <laughs> เพื่อนมานี่ เพื่อนมานี่ อ่าเราก็ไง
มันรูดดีมันรูด
ไงเพื่อนอ่านี่ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สิ
มันปาระเบิด <laughs> เพื่อน
สีเหลืองสีแดง ก็สี อะไรอะ
โอ้โห มาสองอย่าอย่าเอาเรื่องอย่าอย่านักต่อสู้อย่าอย่าเป็นนักต่อสู้ ว้าวเอ้า
อ๋อใช่ตามเพื่อนไปนะคะ เพื่อนกระโดดไปเลย
มันมามันมา มันมาต่อเนื่องไปแล้วอยู่บ้านเดียวกัน
ไม่มั่นใจ
ขี้ก่อนนะครับผม มัน มันเออ มันพวกเดียวกันอยู่บ้านเดียวกัน
เออ เอ้ย เออ โอเค
แล้วมันหนูยุ่งแบบสุดท้ายจีเอไม่แฟร์เลยอ่ะอี
เฮ้ยไม่ ทำไมมันซ้ำกันนะ
นี่
ทุกคนด่านที่เราเล่นมานะคะมันซ้ำกันนะคะ
อย่างน้อยก็ได้ที่สอง
เนี่ยซ้ำกัน โหเราอยากเล่นโทรศัพท์กันเลยเล่นดีกว่า YouTube อยู่ไหนนะโอเคเรารีบไปดีกว่าเหยียบเหยียบเหยียบให้มันแตกไปเลยโทรศัพท์ใครก็ไม่รู้บวางอยู่ตรงนี้ นี่นะคะโอเค แล้วก็โอเคแล้วก็โอเคเอ้ย
เอาหมีเพนด้าก่อนไหม
โดนได้เลยอ่ะโดนค่ะ <laughs> เครื่องมันดีขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย ปกติมันโดนไม่ได้
ไม่อยากใช้เลยอยากใช้นกอ่ะ อ๋อเหรอโอเค
โอเค
ไม่ต้องไม่งั้นเออเดี๋ยวจะไม่เห็นไงว่าเขาใช้ชูก้า
อะไรเนี่ย ไปค่ะ ได้
ไม่ ไป
โอเคนะคะมาเรามาเล่นกันต่อนะคะ
หมดแล้วเหรอครับโอเค
เหลือสี่นะคะแล้วก็
ใช้เออมังกร
แล้วเราก็ผ่านแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่มีป่าเลยอะ
เดี๋ยว
ยังมองไม่เห็นเลย
โอเคฮะ
ทุกคนคะ ทุกคนค่ะตอนเราขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ได้ป้ายังไม่มา
อ๋อยังไม่อ๋อเดี๋ยวพึ่งนะคะอย่า
รอแป๊บชงนมแป๊บ
เออ โอเคค่ะ
ก็รอเขากินเร็วอ่ะ
โอเคค่ะ คิดว่าป๋ามา โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะเราตายไปหลายครั้งยังเนี่ย
ก็เอออายุหนึ่งขวบครึ่งวันที่สองขวบ
เอ้ย เหลือสี่ด่านนะคะแล้วก็ผ่านจากเช่นไทยไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เครื่องเป็นไรอะ
อะไรพี่กัน
อ่ะสีขาว
อะไร
เล่เล่เล่เลยเราจะเอาสีน้ำเงินนะคะอุ้ยสีน้ำเงิน
ตอนนี้ทุกคนครับเออพี่กันขี้นะครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนนะคะพี่ของเราชื่อว่าพี่กายกำลังขี้อยู่นะคะ
เย้โอเคเชิญมาเยอะ
ทุกคนค่ะตอนนี้เรายังไม่ผ่านด่านนี้เลยค่ะ เฮ้ยทุกคนมันทำยังไงอะ
ตอนนี้โอเคชนะแล้ว
ทำ ก็โอเคทำแล้ว ก็ทำ แล้วก็ทำ ก็ทำ
ฮะพ่อ แต่ว่ามันเปรี้ยวสำหรับ
ก็ ทำ อ้ายหล่นแล้วว่ะทุกคน
เอออยากจะตอบว่าอายุสองขวบอ่ะ
เราไม่อยากเล่นด่านนี้แล้วอะแต่ว่าต้องเล่นนะคะเปลี่ยนด่านไม่ได้อะ
ถ้าเออเล่น Free Fire map โซนช้าได้ยี่สิบสาม kill อ่ะ
กวน เพื่อนๆดุ โอเคค่ะกวนเพื่อนๆดุก็เลยไม่อยากเปลี่ยนด่านนะคะ เฮ้ยทุกคนมันหาที่กระโดดไม่เจออ่ะกดผิดอ่ะ
เดี๋ยว ที่เขาขวบนะเล่นคนเดียวเลยนะไม่มีใครยุ่งเลยนะ
ไอหุ่นยนต์เรารอ ไอหุ่นยนต์รอเราอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะรีบไปกันค่ะ ชึบโอเคค่ะไปเลยวู้ โหกว่าจะมาครับเพื่อ เนี่ยค่ะ
เออเวลาที่เขาเคยเข้าได้เก้าเก้าบวกเขาก็เคย
เอ้ย นี่นะคะเราตายไปแล้วนะคะโอเคเราจะมาเริ่มใหม่
เคยถ้าเคยเล่นกับโบส
ทุกคนค่ะถ้าอยากถ่ายคลิปนะคะ
ใช่เก้าเก้าบวกก็คือหนึ่ง
มาถ่ายด้วยกันได้เลยนะคะ อย่ามาเล่นพร้อมๆกันนะคะ
เออที่เขาก็เหมือนกัน
เดี๋ยวมาลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็มาเล่นพร้อมๆกันได้เลยค่ะแล้วก็แล้วก็อย่าลืมถ่ายคลิปด้วยกันนะคะเกม Roblox ค่ะ เพิ่มทุกคนนะคะเพิ่งโดดเพิ่งโหลด Roblox ใช่ไหมคะทุกคนนะคะ
นี่เขาว่าอยากเปลี่ยนไปเนี่ย
โอเคค่ะทุกคนเพิ่งถ้าเกิดคนที่เพิ่งโหลด Roblox นะคะมันก็จะจะมีด่านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะตอนเราต้องเล่นบ่อยๆนะคะ มันมีเยอะนิดนึงค่ะ ค่ะ ทุกคน
เฮ้ยลองยิงยิงใจยา
ทุกคนต้อง มี
มันมา
น้องไม้ขอให้ทุกคนผ่านด่านมาให้ได้นะคะบ๊ายบาย
โอ้
น้องไม้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนผ่านด่านมาได้นะคะ ขอให้ ขอโทษด้วยนะคะที่ที่เสียงดังค่ะ
เพราะว่าอยากเปลี่ยนไปนะเนี่ยเทวดาเขาถึงเนี่ย
ค่ะ โอเคค่ะเราเดินได้เลยนะคะ โอเคโอ้ยเราตื่นเต้นแล้วว่า
โอ้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน
โอ้
เราจะรีบไปอย่างนี้เลยค่ะ
นี่เลย
เดี๋ยวเพิ่งนะคะ
จู้นจู้จู้ ไปมา
ยายกลับบ้านแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อนะคะ
หาเรื่องเปล่าเมื่อกี้ก็แค่อ่อนให้เฉยๆอ่ะอืมหาเรื่องเปล่า
โอเคค่ะเรา save ก่อนนะคะ
ดูดิ
save
เออผู้ชายหายายายแวะหนีดีกว่า
นี่นะคะโอเคค่ะ เราจะผ่านด่านได้แล้วนะคะ
เซลฟี่กันสนุกเลย
เหลือสามเหลือสามด่านนะคะเราก็ผ่านแล้วค่ะเราจะเอาจะสุ่มแบบนี้นะคะ
อ่า ว่า
สุ่มแบบนี้เลยว้าว
ตัวอะไร
ยังไม่เห็นเส้นทางเลยนะคะสงสัยไกลมากเลยนี่
มิสเตอร์นั่นไง
โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ โอเค save
เฮ้ยทีมเอฟ
save save ปึ๊บเหลือสองด่านนะคะ Save เลยค่ะ save save
ได้เลยฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะมันเหลือเจ็ดด่านนะคะ
เขามาส่งเขามีแล้วเขามีแล้ว
เฮ้ยมันสูงมากเลยอะทุกคนอ้าย
ส่งเขามีแล้ว
อ้ายตายเดียว
เอ้า
ขนาดกรีดนะคะเนี่ย
เดี๋ยวไม่เอาเออเอ้า ไอ้นี่มันขโมยเอามา เอามา
โอเคค่ะผ่านแล
เอ้ยมันให้แล้ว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 อย่า
้ว
มันให้แล้วเอา
ผ่าน เฮ้ยโหทุกคนเราจะผ่านด่านนี้ให้ได้นะคะ ทุกคนเราจะผ่านด่านนี้ ด้วยกันนะคะโอเคค่ะอย่ารีบเข้ามาเล่นด้วยนะกันนะคะ
ใช่บทเก่าอันนี้บทเก่า
ใครอยากเข้ามาเล่นด้วยกันอย่ารอเลยนะคะ
เก่าตอนที่แค่กลับมา
ช่วยกดไลค์ก่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเล่นผ่านถ้าเกิดถ้าเกิดน้องไม้นะคะเล่นผ่านแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไม้เนี่ยจะรอทุก
หน้า
โอเคครับทุกคนผมมาแล้ว
คนนะ ถ้าเกิดใครเล่นไม่ผ่านนะคะอย่าลืมมา น้องมาด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องไม้เล่นให้
สีเป็นนักสู้
บ้านซอย หนึ่งสองไม่ใช่บ้านบ้านซอยอะไรไม่เลยค่ะ
มามา
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อนะคะเพื่อการ หา
เฮ้ยวันที่เท่าไหร่นี่
เราจะไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อะไรหรือเปล่า
ค่ะไปคุณพ่อคุณแม่หนูอย่าหาแม่หนูอย่าหาพ่อ
คือมันจะแบบ
คุณพ่อคุณแม่หนูอยู่ไหนอ่ะ
เปิดประตูแบบ
ใช่เหรอ
แบบ จี ที เอ แบบ
แค่ค่ะ
มันเปิดประตูแบบเปิดประตูแล้วก็เดินขึ้นบันไดแบบ
เอ้ย
เอออันนี้
เกือบแล้วค่ะเหลืออีกนิดเดียวเองเราก็ผ่านด่านแล้วค่ะ ตอนนี้เราไม่มีป่าเราไม่มีป่าผู้นำ A E I O U หรือว่า Squid Game นะคะ เนี่ยเราไม่ต้องเข้าป่า A E I O U หรือว่า Squid Game นะคะแล้วก็ผู้นำนะคะ
โอเคตอนนี้เราขึ้นมา
ผู้นำของ ของตุ๊กตา ของตุ๊กตา E I O U นะคะ A E I O U นะโอเคค่ะ เฮ้ย
มาแข่งกับทีมซีของว่า
ทำหน้ากล้องเป็นแบบนี้ก่อนนะคะโหเครื่องเป็นไรเนี่ย นี่เครื่อง
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะของ
ควรจะถ่ายคลิป โอเคค่ะไปแล้วนะคะโอเคมาด่านนี้เลยโอเคค่ะก็โอเคค่ะแล้วก็โอเคนะคะแล้วก็โอเคโอเค ค่ะ โอเคค่ะค่ะค่ะอุ้ยทุกคนด่านสุดท้ายหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยให้เราขึ้นบันไดไปอ่ะเราต้อง เราต้องเจอด่านเช่นไทยแน่เลยค่ะเดี๋ยวเรารีบ ผ่านผ่านด่านนี้แล้วเราก็จะรีบขึ้นบันไดไปเลยนะคะเพื่อเราจะผ่านด่านนะคะ รีบขึ้นไปเลยค่ะ เจาะสิเจาะเจาะเจาะ อ๋อไม่ไม่กดเส้นไทยไม่ได้
หนึ่งร้อยห้าสิบตัว
บ๊ายบายไปแล้วไปเซฟ
ทีมเพไลท์
ไม่เชฟไม่เชฟ
ร้อย
ไม่เชฟไม่เชฟ
เขาบอกเอง
ไม่เชฟ
มันชุบมันชุบมันชุบ มันชุบมันชุบ
สอง
อืม แต่ก็ชนะ
ตรงนี้นะคะมันเหลือสีขาวอยู่แต่ว่าเราต้องรีบไปเย้เย้งั้นที่สุดเราก็ผ่านแล้วนะคะนี่โอ้โหสวยมากเลย ทุกคนอยากได้สีอะไรคะเอาสีม่วงหรือว่าสีแดงเอาสีเอาสีแดงก็แล้วกันค่ะ
เออ มันหายอ๋อ มันอยู่ทีมอื่น ไม่รู้จำไม่ได้มันอยู่ทีมอะไร
วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
ปิงกันเล่นด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
เราไว้ปิงกันเล่นด้วยกัน
บ๊ายบายค่ะทุกคน